สวัสดียามแลงนะครับ ทุกๆคนนะครับ ช่วงตอนเย็นนะครับทุกคน เมื่อนั้นนะครับ ผมเคยลงคลิป เขาก็คอเตี้ยนะครับ ก็คอเตี้ยเป็นจังใดนะครับ ตอนนี้ผมจะมา ลง ให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาคลิปนี้บ่เห็นหอดปลายครับ ทุกๆคนนะครับ เห็นบ่ครับ ไปหมดเลยครับ ต้น ทั้งต้นทั้งหลากน้ำท่วมนะครับฝนตกมาเมื่อวานนี้อย่างหนักนะครับ นี่ครับน้ำท่วม ก็ขอเตี่ยนะครับ มีแต่น้ำบ่มีทางระบายออกนะครับ มีทางเดียว ระบายลงหนองนะครับนี่ครับ ขุดหนองหรือว่าว่างทอนะครับให้มันไหลลงหนอง กันน้ำท่วมนะครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า เข่าตายนะครับ เข่ากะห่างๆแบบนี้ตายแน่นอนนะครับ มันหอยกินเนี่ยครับหอยหลายนะครับหอยเชอรี่นะครับ นี่ครับมัน ออกห่างๆนะครับคือหน้า ขังน้ำนะครับ พุ่นก็เหมือนกันนะครับใกล้ๆพุ่น นี่ครับ การทำหน้าครับแบบนี้นะครับ แต่ที่จริงนะครับต้องว่านเอานะครับผมในความคิดของผมที่มันมีน้ำหลายๆนี่ ว่าน ฝนตกมา มันก็จะขึ้นสูงพอดีนะครับ อันนี้ น้ำท่วมหลายเลยครับน้ำมันมีตื้นๆนะครับลงไปนี่ผมว่า เพียงหัวเข่า นะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะครับหนักมากหนักจริงๆโอ้ พายุ ลูกใหญ่ ตกหลายชั่วโมงเติบนะครับ น้ำย่างหลายเลยน้ำห้วยน้ำหนองครับหน้าเขานะครับผมพามาเบิ่งหน้าเขา คลิปนี้นะครับ อันนี้คือห้วยนะครับ ห้วยหนอง แถวชุมชนนะครับ นี่ครับ ผมมาเบิ่งปลา ลูกคอกพี่น้องเลยหรือว่าปลาคอหน่อยลูก ลูกปลาช่อนนะครับหรือว่า ลูกปลาช่อน เพื่อนมีนะครับ คันมันมีผมก็จะ เอาไปปล่อย ใน หน้าผมนะครับ ผมก็เลยมาเบิ่งว่ามันมีบ่อนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนะครับเขาสูบนะครับเขาสูบจนแห้งนะครับ สูบเพาะอย่างเพาะเหตุการณ์เกษตรน้ำมันบ่พอนะครับน้ำแห้งปลาตาย ปลาก็บ่แพร่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นกอตะไคร้ครับผมงามขนาด ตะไคร้นะครับปลูกทิ้งไว้เพิ่นปลูกทิ้งไว้แต่ว่า บ่มีไผมาเอาครับอยู่แถวนี้บ่มี คนอยู่นะครับนอน หน้าก็บ่มีนะครับ แถมนี้มีแต่ผมนะครับบ่กี่คน อันนี้ก็บ่นอนครับเขานอนในช่วงเหตุการณ์เกษตร อันนี้คือเข่ากลางนะครับเข่าสามเดือนเข้าสามเดือนนะครับ พอใส่ปุ๋ยแล้วครับเข่าสามเดือนนี่ครับ เพิ่นปักดำเอานะครับ หน้าดำยังไงก็ได้ผลนะครับ ทุกคน นะครับ หน้าน้ำก็อีกอย่างหนึ่ง นี่คือหน้าน้ำครับน้ำท่วมแล้วครับ น้ำไหลแล้วนะครับสามก็สามไม่ไหวแล้วครับพน อันตัวใดอยู่สูงสูงกับไข่แน่ครับ หน้าสูงน้ำบ่ขังนะครับ อันนี้งามนะครับพ่อใส่ปุ๋ยแล้วครับ เข้าสามเดือนใส่ปุ๋ยไว้นะครับเด้อใส่ปุ๋ยไว้อีกแต่กอไว้นะครับ การใส่ซากะบ่มีประโยชน์อย่างนะครับเปลืองปุ๋ยเปล่าๆมาเบิ่งหน้าวานนะครับ สำรวจหน้าวาน บ่มีหยังครับหน้าวาน มีแต่หญ้าครับผมนะครับโอ้โห ปานเข้าหัวหล่น นะครับ นี่ครับหน้าวานเป็นแบบนี้ครับหน้าวาน หน้าวาน หน้าดำ นะครับทุกคนนี่ครับ เถียงหน้าบ้านเฮานะครับ นี่เพิ่นบ่ปิด ท่อไว้ครับระบายน้ำลงหนองนะครับ มันก็เลยน้ำบ่ขังนะครับฝั่งนี้บ่มีท่อนะครับเพิ่นบ่ว่างท่อ ช่วงตอนเขา ขุดหนองล่องหนองนะครับบ่ว่างท่อ การว่างท่อไว้ก็ดีนะครับ กันน้ำ ท่วมข้าวนะครับ ปลาบ่มีครับ ฝนมาหลานะครับปีนี้ ปลาเลยบ่มีถึงน้ำหนองนี่มันก็แห้งนะครับ แต่หญ้านะครับหญ้าข้าวนก ย่างหลายเลยครับ มีแต่ปลาซิวครับ หลายขนาด ปีหน้าผมว่าย่านมีแต่ปลาซิวอยู่ครับ ปลาช่อนบ่มีจักตัวเลยครับ ตัวเดียวก็ไม่มีนะครับทุกคน นี่ครับ คำนี้นะครับปลาช่อนมันก็จะไข่ออกลูกนะครับ นี่บ่มีเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับ หลายๆคนนะครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับ บ่มีเลยครับ นี่บ่ครับ ไม่มีปลา มีแต่ปลาซิวนะครับ